ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้สิพาท่านผู้ชมทางบ้านมาติดตามตัวเลขกับคุณแม่กองค่ะท่านผู้ชม คุณแม่เพิ่นก็นั่งท่าเฮาอยู่ในบ้านแล้วเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ่อเป็นจั่งใดเนาะคุณแม่คือจั่งได้ยินว่าคุณแม่ฝัน
ฝันอยู่แม่ไปนา
ค่ะ โอ้ค่ะ
แม่ไปนาไปปลูกยาง
อื
ก็เลย
ม
ลงไปห้วย
ค่ะ
ไปอันหาหน่อไม้โอ้ยแดดก็แดดร้อนก็ร้อนมื้อนั้น
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปหาหน่อไม้หาไปหามาโอ้ยจะมันทุกข์มันยากเด้ก็ว่าจะแม่นลำบากลำบนเด้
จมไปจมไปเทิงหาเทิงจมไปบ่คุณแม่
แม่น
ค่ะ
บัดนี้ก็เดี๋ยวไปเห็นหน่อไม้มันกำลังแดงแดงมานำทาง
ค่ะ
ย่างมามาเตือนใจไม่ย้อยเฮ็ดหยังมันว่าไม่ใหญ่หาหน่อไม้หาหน่อไม้ไม่ใหญ่คือนางนั่งแล้วไม่ใหญ่เมื่อยก็ว่า
อืม อืม
บาดมันก็ย่างเข้ามาหามันก็มานั่งเศร้าไม่แห้งอยู่นำ
ค่ะ
บาดนี้ มันก็ว่านั่งเด่นสักก่อนสักข้าวแม่ใหญ่ก็ได้มาหาหน่อไม้มาหาแล้วหากินหาอยากลูกเต้าเขาก็ไปอยู่เฮียนอยู่ซ่านเขาหากินไผกินมันบาดนี้
อืม
เขาก็ว่าอุ้ยแม่นเนาะแม่ใหญ่เนาะแม่ใหญ่สิบอกเลขเขาว่า
ค่ะ
เลขตัวใดเลขอัน เลขอันหนึ่งหนึ่งสาม
ค่ะ
โอ้ยนางเด่นนี้เนาะแม่ใหญ่นี่ซึก่อนเขาก็ว่า
อืม
บาดนี้เขาก็ย่างออกเมื่อบาดนี้เขาว่าแม่ใหญ่จะลืมสามศูนย์เด้อมันว่า
โอ๊ยฮ้องมานำก้นอีกสามศูนย์
แม่น แม่น
ค่ะค่ะบาดนี้เด็กน้อยนั่นคุณแม่ว่าเป็นผีหรือเป็นคนล่ะ
ก็สิเป็นผีตัวแนวนี้
โอ้ คันมานำห้วยนำร่องจั่งซั้นเนาะคุณแม่เนาะ
แม่น
โอ้ค่ะฝันฝันหลายมื้อแล้วบ่คุณแม่
ห้วยฝันมาได้สองคืนสามคืนแล้วเด้
อื มค่ะ
แม่ใหญ่หูเมียมาแม่ใหญ่ก็เลยมาเขียนไว้
โอ้
แม่ใหญ่ยันลืม
อยู่ โอ้ค่ะค่ะค่ะอันตัวเลขนี่ก็คือหนึ่งหนึ่งสามเนาะ
แม่น
แล้วก็สามศูนย์เนาะค่ะเนาะ
แม่น
บาดนี้เรื่องราวความฝันแบบนี้เคยฝันจั่งซี้จักเทื่อบ่คุณแม่
ห้วยแต่เก่าคันแม่ฝันแม่ก็ถือเด้แต่ว่าแม่บ่ค่อย้ซื้อเลข
โอ โอ้ค่ะคันฝันแบบนี้นี่ตัวเลขนี่เข้าคักๆล่ะ
แม่น
โอ้ค่ะค่ะค่ะบาดนี้แถวบ้านคุณแม่นั่นมีห้วยมีร่องมีกอไผ่กอผาหน่อไม้หน่อมีคือความฝันอยู่บ่
มี
โอ
มีหนทางมีห้วย
้
มีกอหน่อไม้
โอ้เคยเคยไปหาบ่คุณแม่
ก็เคยอยู่
เคยไปหาอยู่
แม่น
อืมแต่ว่าแต่ว่าก่อนสิฝันนั่นบ่ได้ไปอยู่อยู่ๆก็ฝันเลย
ก็ไปอยู่ไปนานั่นน่ะหน่อไม้บ่ได้หา
โอ้ แบบว่าห้วยฮ่องนั่นก็อยู่ติดนาบ่คุณแม่
อยู่ติดนาเลยแหล้วห้วยกับนานี่มันบ่ไกลกันประมาณยี่สิบกว่าเมตร
โอ้ โอ้ ประมาณยี่สิบกว่าเมตร
แม่น
แบบว่านาติดห้วยเนาะคุณแม่เนาะ
นาติดห้วย
โอ้ ก็อาจจะเป็นผีเนาะคุณแม่เนาะ ผีเด็กน้อยเนาะ
ก็ว่าผีนะแม่ว่าคนบ่แม่น
อือค่ะ เด็กน้อยนี่เป็นอายุประมาณจักขวบคุณแม่
ประมาณหว่างสี่ขวบ
บาดนี้เขามา
สี่ขวบกว่าๆนี่ล่ะ
เขามานี่มาในลักษณะแบบใส่เสื้อผ้าหน้าแพรชุดเขาเป็นจั่งใด
เขาก็ใส่เสื้อผ้า เสื้อผ้าก็ใส่แบบคือเป็นอิหยังล่ะ โจงกระเบนหรืออิหยัง
โอ
อิหยังแบบว่าจั่งอันนี้บ่คือหมู่เรา
้ โอ้ ใส่ชุดโจงกระเบนแบบกุมารใส่น่ะบ่คุณแม่
คือแบบ แม่น
อุ๊ย อุ๊ยเว้ามาขนคิงลุก บ่แม่นกุมารน้อยซะบ่คุณแม่
แม่ก็บ่รู้แหล้ว เขาหั้นมาแบบนั้น
โอ้ แต่ว่ามาสองคน
แม่น
ผีนี่ก็ตีเป็นศูนย์แล้ว แต่ว่าตัวเลขที่ให้มานั่นก็คือ ศูนย์สามบ่คุณแม่
ศูนย์สาม
กับหนึ่งหนึ่งสาม
แม่น
โอ้ค่ะท่านผู้ชม ผีเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะมาบอกเลขคุณแม่กองค่ะ เป็นเรื่องราวความฝันของคุณแม่กอง แต่ว่าคันฝันแบบนี้ตัวเลขนี่ให้ว่าบ่พลาดแล้วเนาะคุณแม่เนาะ
แม่น
ค่ะท่านผู้ชมนี่ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ
แม่น
สุดท้ายนี่จ่าป้อก็ขอขอบคุณคุณแม่หลายๆเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะ ที่มีเรื่องราวความฝันมาแบ่งปัน
ขอบคุณค่ะ
ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะเนาะก็ให้พิจารณาเอาเนาะคุณแม่เนาะเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะผิดถูกกะบ่ว่ากันเนาะคุณแม่เนาะแบ่งปันเรื่องราวความฝันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวกะไปเบิ่งตัวเลขในท้ายคลิปกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของคุณแม่กองเนาะค่ะเนาะหนึ่งหนึ่งสามศูนย์สามค่ะ ประจำงวดวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เอาไปเป็นแนวทางค่ะในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะท่านผู้ชม ก่อนที่คุณแม่กองสิฝันนี่ คุณแม่เพิ่นก็ฝันว่า คุณแม่เพิ่นก็ไปนาค่ะ ก่อนที่สิฝันเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ไปนาไปหาหน่อไม้ธรรมดานี่ล่ะค่ะ คือเพิ่นเคยไปเนาะค่ะเนาะไปหาหน่อไม้เพิ่นก็เลย ไปหาหน่อไม้เพิ่นก็จ่มค่ะท่านผู้ชม ว่าคือทุกข์คือยากแท้จั่งซั้นจั่งซี้เนาะค่ะเนาะซื้อเลขก็บ่ถูกจักเทื่อประมาณนี้ล่ะค่ะ บาดนี้ พอคุณแม่เพิ่นหลบมาบ้านเนาะค่ะเนาะกลับมาเรือน แล้วว่ามาฝันค่ะ ฝันเห็นเด็กน้อยค่ะ เด็กน้อยผู้ชายสองคนว่าซั้นก็อายุก็ประมาณห้าขวบนี่ล่ะค่ะ ใส่ชุดไทยแบบว่าโจงกระเบนเนาะค่ะ เหมือนกุมารน้อยนั่นล่ะค่ะท่านผู้ชม ใส่ชุดไทยมาย่างมาเกือกมานำทางว่าซั้นย่างมาเนาะค่ะเนาะก็มาเจอกับคุณแม่กองพอดีค่ะ ก็เลยถาม ก็เลยบอกเลขค่ะ บอกเลขคุณแม่สามโตเด็ดๆเลยค่ะท่านผู้ชม หนึ่งหนึ่งสามแล้วก็ศูนย์สามเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เป็นเรื่องราวความฝันของคุณแม่เนาะค่ะเนาะที่เพิ่นอยากมาแบ่งปันค่ะ คุณแม่เพิ่นว่า เพิ่นบ่ค่อยฝันดอกค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าคันเพิ่นฝันเป็นเรื่องเป็นราวเป็นตัวเลขว่ามีคนมาบอกแบบนี้ ตัวเลขส่วนมากก็มักสิเข้าทุกงวดค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าคุณแม่เพิ่นก็บ่ค่อยฝันเนาะค่ะเนาะมาในงวดนี้ฝันค่ะ จั่งใดก็ให้ท่านผู้ชม โชคโชคหมานหมานกับตัวเลขของคุณแม่กองเนาะค่ะเนาะใส่ดุลพินิจพิจารณาค่ะท่านผู้ชมเป็นตัวเลขเป็นแนวทาง เรื่องราวความฝันเนาะค่ะเนาะจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานนำกันค่ะสำหรับคลิปนี้ จ่าป้อกาสิขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ กาขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะเนาะที่เข้ามาเบิ่งเข้ามากดไลค์กดติดตามเนาะค่ะเนาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะท่านผู้ชม คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดค่ะ ขอให้สมความปรารถนาทุกอย่างค่ะท่านผู้ชมถูกเลขรวยๆกันทุกคนเนาะค่ะเนาะโชคดีโชคหมานรวยๆกับตัวเลขของคุณแม่กองเนาะค่ะเนาะ หนึ่งหนึ่งสามศูนย์สามค่ะ หนึ่งหนึ่งสามศูนย์สามเนาะค่ะเนาะผีเด็กน้อยค่ะ มาบอกเลขค่ะสามตัวเน้นๆเลยค่ะจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมโชคหมานรวยๆนำกันเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ จ่าป้อกะสิขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคันท่านผู้ชมทางบ้านมีเรื่องราวความฝันอยากแบ่งปันก็สามารถคอมเมนต์หรือว่าแบ่งปันตัวเลขมาใต้คลิปเด้อค่ะท่านผู้ชม เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ